อ่า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อ่า พอดีคนในกลุ่มเขาถามมาเนาะว่าจะเปลี่ยนอาชีพยังไงนะทุกคน เออ อ่ะ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนอาชีพกันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆให้ดูนะครับผม อ่ะ ขั้นแรกนะครับ พอเราถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วใช่ไหมครับ เปลี่ยนขั้นแรกนะ ให้เราไปที่เมือง นี่เลยครับ เดเวียส เดเวียสอ่ะ เออ เมืองนี้แหละ อ่า โอเค เสร็จแล้วพอเรามาเราเกิดตรงนี้ใช่ไหมทุกคน วิ่งขึ้นซ้ายครับผม วิ่งขึ้นซ้าย มันจะมีไอตัวลากเลื่อนอ่ะ อยู่ตัวหนึ่งนะทุกคน อืม อ่า นี่ครับ ตัวนี้เลยครับ เห็นไหมครับ อ่ะ ตัวลากเลื่อนตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มากดรับ quest ครับ ตอนนี้ตัว ตัว อ่า ตัวหลักผมเปลี่ยนไปแล้วเนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็เวลยังไม่ถึงเนาะ อ่ะ มากดที่ตรงนี้เลยนะครับ กดรับ quest พอรับ quest เสร็จเรียบร้อย อ่ะ วิธีการจะไปหาของ quest แบบทางลัดนะ อ่ะ มาดูกัน ให้เรา warp ไปที่เมืองโลเลนเซีย โอเค พอเรารับ quest มาเสร็จแล้วนะครับ warp มาที่เมืองโลเลนเซียนะครับ เสร็จแล้วให้เราเดินขึ้นไปครับ เดินเข้าไปในบ้านเลยครับ อ่า เห็นไหมครับ บ้านครับ อ่า แล้วก็มาที่ตัวผู้หญิงไหม อ่า ตัวผู้หญิงมั้งไม่แน่ใจนะ อ่า ใช่ มาที่ตัวผู้หญิงนะครับผม อ่ะ เนี่ยครับ มันจะมีของ quest ขายทั้งหมดเลยครับ อ่า ให้เราซื้อ Scroll of Emperor ไปหนึ่งอัน แล้วก็ อ่า ถ้าเป็นสายเอลก็จะเป็นเอล Tear หนึ่งอัน เพื่อที่จะไปส่งคืนให้กับตัวเมืองน้ำแข็งเมื่อกี้ครับ อ่า โอเค สมมติว่าผมซื้อมาแล้วนะ ซื้อมาแล้วปุ๊บผมแค่ warp ไปที่เมืองเนี่ย เมืองน้ำแข็งนะ อ่า แล้วก็เดินซ้ายมาเลยครับ ซ้ายมาเลย โดยการเปลี่ยนอาชีพเนี่ย เราจะไม่เสียเงินสักบาทเลยนะครับ เพราะว่า อ่า บางทีเราเห็นว่าเสียเงินสองล้านก็จริง แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่เสียสักบาทครับผม อ่า โอเค คร่าวๆเรื่องของการเปลี่ยนอาชีพ อ่า เวลร้อยห้าสิบก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะ แล้วก็เวลอื่นๆก็น่าจะใกล้เคียงกับตรงเนี้ยเนาะ เดี๋ยวถ้าผมเวลถึงสองร้อยยี่แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนกันอีกทีนึง แต่คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะทุกคน อ่า ยังไงก็ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับผม ยังไงก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ